สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของโทมัส เจฟเฟอร์สัน นั่นคือ ความคิดอันอบอุ่นที่เปล่งประกายสำหรับฉันมีค่ามากกว่าเงิน ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณโทมัส เจฟเฟอร์สันกันนะคะ โทมัส Jefferson เป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา โดยดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1801 ถึง 1809 และเป็นหนึ่งในบิดาผู้ก่อตั้งประเทศ เขาเป็นผู้เขียนหลักของปฏิญญาอิสรภาพ และยังก่อตั้งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งต่อการศึกษาและสิทธิของบุคคล และนอกเหนือจากอาชีพทางการเมืองแล้ว เจฟเฟอร์สันยังมีความสนใจหลากหลายด้าน ตั้งแต่สถาปัตยกรรม โบราณคดี ไปจนถึงการเกษตรและปรัชญา ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมและนโยบายของสหรัฐอเมริกา และสำหรับคำคมนี้ ความคิดอันอบอุ่นที่เปล่งประกายสำหรับฉันมีค่ามากกว่าเงิน สนับสนุนให้เราชื่นชมความสุขที่เรียบง่าย และความคิดเชิงบวกที่นำแสงสว่างและความอบอุ่นมาสู่ชีวิตของเรา ซึ่งเป็นสิ่งอันประเมินค่ามิได้ มันหมายถึงความมั่งคั่งทางอารมณ์ ความสุขภายใน และมุมมองต่อคุณค่า ความมั่งคั่งทางอารมณ์ที่มาจากความอบอุ่นและความสบายใจนั้น มีความสำคัญและความร่ำรวยมากกว่าเงินจำนวนใดๆ ความสุขภายในต่างจากการครอบครองวัตถุ ซึ่งสามารถสร้างความพึงพอใจได้ชั่วคราว ความคิดที่อบอุ่นมีพลังในการยกระดับจิตวิญญาณ นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน ให้ความรู้สึกถึงความสงบภายใน และการเติมเต็มที่อยู่เหนือมูลค่าทางการเงิน และในเรื่องมุมมองต่อคุณค่า กระตุ้นให้เราตระหนักถึงแหล่งที่มาที่แท้จริงของความสุขและความสำเร็จในชีวิต แม้ว่าเงินจะทำให้เราได้รับความสะดวกสบายทางวัตถุ แต่ความอบอุ่นที่แท้จริงที่มาจากภายในนั้น เป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ช่วยยกระดับชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ข้อแรกค่ะ ปลูกฝังการขอบคุณและมีสติ แสดงความขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆในชีวิตของเรา ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งดีๆที่ผู้คนต่างๆทำให้เราที่นอกเหนือไปจากความมั่งคั่งทางวัตถุ ฝึกสติเพื่อตระหนักถึงช่วงเวลาปัจจุบัน มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่นำความสุขและความพึงพอใจมาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นการเพลิดเพลินกับธรรมชาติ การทำงานอดิเรก หรือเพียงแค่ดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่เงียบสงบในการไตร่ตรอง อย่างที่สองนะคะ จัดลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ ใช้เวลาในการรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับคนที่เรารัก ครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูง เสริมสร้างความรู้สึกอบอุ่น ความรัก และการสนับสนุนทางอารมณ์ที่เงินไม่สามารถซื้อได้ อย่างที่3ค่ะ เผยแพร่ความเมตตา แบ่งปันความคิดอันอบอุ่นของคุณกับผู้อื่น โดยแสดงความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ คุณทราบไหมคะว่าคำชมจากใจ การรับฟัง หรือการแสดงการสนับสนุน สามารถทำให้วันของใครบางคนสดใสขึ้น เมื่อเราน้อมรับว่าความอบอุ่นของความคิดเชิงบวกมีค่ามากกว่าเงิน เราจะสามารถปลูกฝังชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และเติมเต็มมากขึ้น โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ความกตัญญูและความสุขจากภายใน และในชีวิตการทำงานค่ะ หลักการของความคิดอันอบอุ่นที่เปล่งประกายสำหรับฉันมีค่ามากกว่าเงิน สามารถส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อวัฒนธรรมในที่ทำงานและประสิทธิภาพการทำงานได้โดย อย่างแรกค่ะ รับรู้และชื่นชมทีม ให้เราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการชื่นชม ชื่นชมความตั้งใจและการมีส่วนร่วมของทีม ซึ่งจะช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ารางวัลที่เป็นตัวเงินเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่างที่สองค่ะ ส่งเสริมความร่วมมือและจิตวิญญาณของทีม ส่งเสริมการสื่อสารที่เปิดกว้าง ความเห็นอกเห็นใจและการสนับสนุนภายในทีม เน้นพลังของการคิดเชิงบวกและความยืดหยุ่นเมื่อเผชิญกับความท้าทาย ส่งเสริมให้พนักงาน ให้ทีมก้าวข้ามอุปสรรคด้วยการมองโลกในแง่ดีและมีความคิดสร้างสรรค์ และข้อ 3 ค่ะ สร้างความไว้วางใจและความภักดี แสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่และความห่วงใยอย่างแท้จริงต่อสวัสดิการของพนักงานและการพัฒนาวิชาชีพ ตระหนักถึงคุณค่าของความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน ส่งเสริมสุขภาพจิตและอารมณ์ เช่น ชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่น โปรแกรมสุขภาพ และโอกาสในการพัฒนาส่วนบุคคล แสดงให้เห็นว่าองค์กรให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีแบบองค์รวมของพนักงานมากกว่าผลกำไรทางการเงิน ด้วยการให้ความสำคัญกับความคิดเชิงบวกอันอบอุ่นในที่ทำงาน องค์กรต่างๆจะทำให้พนักงานรู้สึกว่ามีคุณค่า มีแรงบันดาลใจ และเพิ่มขีดความสามารถที่จะเติบโตได้ ซึ่งท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวขององค์กร ขอให้คำพูดของโทมัส Jefferson เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ความคิดอันอบอุ่นเพียงหนึ่งเดียว มีค่ามากกว่าความร่ำรวยทั้งหมดในโลก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ